เสร็จแล้วครับ เพาเวอร์บ๊อกมวกกันน็อก เสร็จไประดับหนึ่ง control ชาร์จ ในแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ ก็มีที่วัดแบต หัวเสียบ ยู เอส บี สองหัว เพิ่มอีกสามหัวพิเศษ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ นี่จะเป็นวัดแบต เห็นไหมครับ สิบสามโวลต์จุดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นระบบชาร์จผ่าน Control Charger มีเพิ่ม ยู เอส บี พิเศษอีกสองหัว ส่วนด้านใน ด้านในจะเป็นที่ชาร์จแบตครับ อัปเดตเบื้องต้นแค่นี้ก่อน